ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงรายเดือนค่ะของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนธันวาคมค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เราก็ได้แบ่งเป็นแบบตะวันตกค่ะ สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ ในรายละเอียดคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ทำเป็นการเรียน การงาน การเงินนะคะ แล้วก็คำแนะนำต่างๆในการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่การเรียนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชีวิตในช่วงนี้พวกคุณนะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเช็คพลังงานปัจจุบันของคนที่ยังเรียนอยู่บ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงคะ กำลังพบเจอกับอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ดูในช่วงนี้ค่ะ ไม่ค่อยจะมีกระจิตกระใจในการเรียนสักเท่าไหร่นะคะ ดูไม่มีไอเดียอะไร หรือว่าความคิดสร้างสรรค์อะไรในการเรียนนะคะ แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ คุณรู้สึกว่าไม่อยากลงมือทำอะไรนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าทรัพยากรมันไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าสิ่งที่มีอยู่มันไม่ค่อยจะตอบโจทย์อะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชีวิตในช่วงนี้นะคะ เดือนธันวาคมค่ะ การเรียนของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนค่ะ การเรียนนะคะในเร็วๆนี้นะคะ ดูเหมือนจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากคนมีอายุมากกว่าค่ะ บางคนก็อาจจะเป็นผู้หญิงได้ด้วยนะคะ การช่วยเหลือของเขาในครั้งนี้ค่ะ จะทำให้คุณนะคะ มีไอเดียต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะคะ อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เป็นตัวเองบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าดูเหมือนจะนำความสำเร็จแล้วก็ความราบรื่นนะคะ ในการเรียนมาสู่คุณค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อะค่ะอยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการเรียนของชาวราศีกรกฎค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณจะเริ่มมีไฟมากขึ้นนะคะ ความเบื่อหน่ายอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็จะลดลงนะคะ จะไม่มีความเบื่อหน่ายแล้ว จะเริ่มมีไฟแล้ว แล้วก็อะไรที่คุณคิดว่ามันเคยสำคัญนะคะ คุณก็จะลดความสำคัญลงนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเรียนนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างเกี่ยวกับการเรียนของพวกคุณ คือไพ่อยากจะบอกอะค่ะว่าเหมือนเลิกคิดมากนะคะ เลิกคิดเรื่องที่มันแบบขอโทษนะคะที่ต้องพูดคำนี้คือแบบเลิกคิดเรื่องที่มันไร้สาระอะไรแบบนี้ค่ะ ที่มันแบบ ไม่ได้ส่งผลดีต่อการเรียนของคุณนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ balance มาแล้วก็กลับหัวด้วยนะคะ คือเขาก็อยากจะบอกคุณนะคะว่าแบบ บางทีคุณคิดมากไปจนแบบไม่ได้สนใจการเรียนเลย หรือว่ามันทำให้ผลการเรียนของคุณมันย่ำแย่อะไรแบบนี้ค่ะ การเลิกคิดมากในเรื่องที่มันไม่สำคัญหรือว่าไม่ได้จำเป็นนะคะ มันก็จะทำให้ คุณมีการโฟกัสในการเรียนมากขึ้น แล้วก็ทำให้มันแบบมีผลการเรียนที่ดีมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ ชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวมาดูกันบ้างค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการเรียนของพวกคุณค่ะในช่วงนี้ เร็วๆนี้นะคะ บางคนอาจจะได้ช่วยเหลือ เหมือนแบบจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากผู้ใหญ่ค่ะ ที่มีอายุมากกว่านะคะ แล้วก็เหมือนเป็นคนเก่งค่ะ มีความสามารถนะคะ เป็นคนใจดีด้วยค่ะ เขาจะมาเข้ามาสอนคุณนะคะ เกี่ยวกับการเรียน ทำให้คุณมีการเรียนที่ดีขึ้น แล้วก็อะไรที่มันเคยคลุมเครือ หรือว่าแบบคิดไม่ออกในเรื่องการเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มมองเห็นลู่ทาง แล้วก็แบบแนวทางที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้อะไรแบบนี้ค่ะ เร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะพอใจในผลการเรียนตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนไพ่อยากจะให้โฟกัส ในช่วงนี้การโฟกัสจะทำให้คุณแบบลดการลังเลลงนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณแบบ เห็นผล การเรียนของคุณได้ดีมากขึ้น เหมือนแบบ อะไรที่คุณหวังไว้ อะไรที่คุณฝันไว้ค่ะ พอคุณเริ่มโฟกัสใช่ไหมคะ คุณจะเริ่มเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ในเรื่องการเรียน ก็ลองดูนะคะ ชาวราศีกรกฎ ดูเหมือนว่า ในช่วงนี้ค่ะ คุณต้องการความช่วยเหลือในเรื่องการเรียนนะคะ อาจจะเริ่มที่การโฟกัสที่ชีวิตตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ลดการคิดมากอะไรแบบนี้ลงอะค่ะ แล้วเร็วๆนี้ดูเหมือนจะ เริ่มมีการช่วยเหลือหรือว่ามีคนมาช่วยเหลือคุณมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ไม่มีใครทอดทิ้งคุณค่ะ เร็วๆนี้จะพบทางออกนะคะ ชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่การงานกันเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าคนที่ทำงานนะคะ เขากำลังพบเจอกับอะไรอยู่บ้างค่ะ ขอดูพลังงานปัจจุบันของคนที่ทำงานอยู่นะคะ ดูเหมือนตอนนี้อะค่ะ ชาวราศีกรกฎที่ทำงานอยู่นะคะ เหมือนคุณมีเรื่องให้คิดมากบางเรื่องนะคะ แล้วก็ ดูต้องการการช่วยเหลือ แล้วก็การ support จากเพื่อนๆมากเลยนะคะ บางคนเนี่ยเหมือนแบบไม่มีไอเดียในการทำงานหรือว่าแบบ คือในความรู้สึกคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในช่วงที่วิกฤตแล้ว แล้วก็เหมือนแบบไม่รู้จะทำยังไงดี ต้องการความช่วยเหลือมากๆอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมอะค่ะ การงานของคุณจะเป็น แนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ คือช่วงต้นสัปดาห์นะคะ หรือว่าช่วงต้นเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนการงานของคุณนะคะ มันจะเริ่มนิ่งนะคะ แล้วก็ ดูเหมือนคุณจะไม่มีไอเดียนะคะ แล้วก็ขาดการ ตัดสินใจที่ดีอะค่ะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเหมือนแบบไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าในช่วงปลายๆเดือนไปอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องการงานอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็อาจจะเร็วกว่าในช่วงปลายเดือนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำพลังงานให้ดีอะไรแบบนี้ค่ะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าช่วงต้นเดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับตัวเอง ใช้เวลากับตัวเองนะคะ ในการคิดแล้วก็ตรึกตรองนะคะ ว่า เหมือนจะทำยังไงให้งานมันดีอะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนจะเครียดแล้วก็ปวดหัวนิดนึงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่เนี่ยอยากจะแบบ แนะนำหรือว่าช่วยเหลืออะไรคุณยังไงบ้างนะคะ ในการทำงานของคุณนะคะ ดูเหมือนในช่วงนี้ค่ะ คุณแบบ คิดไม่ออกหัวไม่แล่นอะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องการงาน แต่ว่าอยากได้ความมั่นคง ต้องการความมั่นคงอะไรแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไร ดูเหมือนกับว่าคุณนะคะ อยากจะได้ความมั่นคงจริงๆค่ะ แต่ว่าไม่มีไฟไม่มี passion ในการทำงานนะคะ คือคุณกำลังคิดอยู่อะค่ะ ว่าแบบทำยังไงให้มันดีอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ ให้คุณมีไฟในการทำงานมากขึ้นค่ะ บางคนนะคะที่เกิดว่าไม่มีไฟในช่วงนี้ค่ะ เป็นเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมในที่ทำงานนะคะ รู้สึกว่าเหมือนแบบ ทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำไมทำแล้วไม่มีใครเห็นหัว ทำไมทำดีแล้วแบบไอเดียเราไม่ได้รับการเสนอละอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่อยากจะทำแล้ว ทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณหมดไฟอะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างคะ หรือว่าอยากจะช่วยยังไงบ้างคะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าอันดับแรกอะค่ะ จริงๆอยากจะให้คุณเริ่มที่ความสุขของตัวเองก่อนนะคะ คือเขาอยากให้คุณปรับโหมดอะค่ะ ตอนนี้ต่อให้เบื่อต่อให้เซ็งยังไงนะคะ อยากจะให้ปรับมา ที่แบบ ให้ตัวเองมีความสุข โฟกัสที่ความสุขของตัวเองก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยไม่ต้องไปสนใจนะคะว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมไหม หรือว่าความจริงมันต้องเป็นแบบนี้ หรือว่าอะไรยังไงอะค่ะ เลิกโฟกัส สถานการณ์ภายนอกนะคะ แล้วก็หันมาโฟกัสที่ภายในก่อนค่ะ ก็คือความสุขของตัวเองนะคะ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ตัวเองมีความสุข อาจจะทำสิ่งที่เราชอบ หรือว่าดูสิ่งที่เราชอบนะคะ ดูอะไรที่มันได้หัวเราะบ้าง ยิ้มบ้างอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มุ่งหน้าทำงานไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราทำแบบนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงบ้างคะ โอเค ดูเหมือนว่าเรากำลังจะมาถูกทางแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างที่กล่าวมาได้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะ ก็คือ1ค่ะ ไอ้เรื่องที่มันรู้สึกว่ามันหนักหนา มันสาหัสอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะค่อยๆเบาบางลงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่มันต้องรอ อะไรที่มันแบบอยู่ไกลเกินเอื้อมอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าได้ปลดปล่อยจากอะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเก่าๆทิ้งไปนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะได้เป็นตัวเองสักทีค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเป็นตัวเองมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับคุณไหมคะ เกี่ยวกับการงานของพวกคุณในช่วงนี้ค่ะ ไพ่ก็อยากจะบอกนะคะว่าให้มีความฝันแล้วก็ความหวังเข้าไว้ค่ะ ไม่ต้องสนใจนะคะว่าคนรอบข้างเราจะเป็นยังไง เขาจะน่ารักกับเราไหมอะค่ะ ให้เรามองที่เป้าหมายของตัวเองนะคะ มองที่ความฝันของเราค่ะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เป้าหมายของเราคืออะไรนะคะ แล้วก็มุ่งหน้าพุ่งไปที่มันเลยค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเริ่มคลี่คลายค่ะ แล้วก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎ ยังไงก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการงานของพวกคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่การเงินกันเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎคะ เรามาดูกันนะคะว่าปัจจุบันการเงินของพวกคุณนะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ การเงินในช่วงนี้อะค่ะก็มองว่ามีเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าคุณยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไรนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้แต่คุณไม่สามารถที่จะมีมันได้คุณอยากจะใช้ชีวิตสนุกๆไลฟ์สไตล์สนุกสนานอะไรแบบนี้ค่ะแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะทำมันได้อะไรแบบนี้นะคะดูเหมือนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณแบบจะต้องประหยัดหรือว่าไม่ได้มีเงินใช้แบบฟุ่มเฟือยอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ทิศทางการเงินของคุณนะคะในเดือนธันวาคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ ดูเหมือนการเงินของคุณนะคะอารมณ์ประมาณว่าคุณ ไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้ในช่วงนี้นะคะในเรื่องการเงินอารมณ์ประมาณว่ามันไม่ค่อยมีความมั่นคงอะไรแบบนี้ค่ะบางคนต้องหยิบยืมหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับการเงินของคุณค่ะ ไพ่ก็บอกนะคะว่าใจเย็นๆค่ะค่อยเป็นค่อยไปค่ะในเร็วๆนี้ดูเหมือนว่าการเงินของคุณน่ะมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ บางทีอะค่ะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเงินนะคะคุณมีเงินค่ะแต่มันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรคะคุณไม่ได้พอใจเท่านั้นเองอะค่ะอย่างเช่นว่าคุณอยากมีแบบ 100% นะคะแต่มันอาจจะมีแค่แบบ 60-70 อะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าคุณมีไหมคุณมีค่ะแต่ว่าคุณไม่ได้พอใจกับมันเท่านั้นเองอะค่ะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจริงๆเงินไม่ได้ขาดมือด้วยนะคะคือมันมีเงินเข้ามาเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับการเงินหรือว่าถ้าอยากจะมีการเงินที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะชาวราศีกรกฎต้องทำยังไงนะคะ ดูเหมือนกับว่าถ้าอยากมีเงินมากขึ้นในช่วงนี้ค่ะจะต้องขยันมากขึ้นนะคะบางทีชาวราศีกรกฎนะคะเห็นอุปสรรคเห็นปัญหานะคะก็แบบท้อใจแล้วไม่อยากจะต่อสู้กับมันแล้วอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นในเรื่องการงานหรืออะไรก็ได้นะคะที่แบบส่งผลกับการเงินของคุณนะคะถ้าเกิดว่าทำแล้วมันทำให้การเงินของคุณมันดีขึ้นนะคะก็ลองสู้มันสักตั้งนะคะลองทำมันหน่อยค่ะบางคนนะคะอาจจะมีจ็อบเสริมอะไรเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะคะในเร็วๆนี้ดูเหมือนแบบว่าคุณกำลัง บางคนนะคะกำลังวางแผนด้วยซ้ำนะคะว่าแบบจะทำจ็อบเสริมอะไรดีอะไรแบบนี้ค่ะก็ลองทำไปเลยนะคะลุยไปเลยค่ะมันจะทำให้คุณมีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะในเรื่องการเงินค่ะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าความเครียดความคิดมากอะค่ะไม่ได้นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินนะคะแล้วรวมถึงความเบื่อหน่ายด้วยค่ะให้ขจัดมันทิ้งไปนะคะแล้วก็โฟกัสที่ปัจจุบันจะดีกว่าค่ะแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันซะนะคะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ปัจจุบันที่มีอยู่อะค่ะแล้วอนาคตมันก็จะดีขึ้นนะคะอยากจะให้คุณนะคะโฟกัสที่การเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามัวแต่เครียดแล้วก็คิดมากเนี่ยอะไรๆก็ไม่เปลี่ยนนะคะแล้วการเงินของคุณมันก็จะยังเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คำแนะนำกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าในช่วงนี้ค่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของพวกคุณค่ะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าใจดีกับตัวเองหน่อยนะคะอ่อนโยนกับตัวเองหน่อยค่ะบางทีอะค่ะคุณเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปนะคะมันส่งผลไม่ดีกับตัวคุณเองอะค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองจริงๆแล้วอะค่ะก็ไม่ได้ชอบเวลาที่ตัวเองเข้มงวดกับตัวเองนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มันมีความสุขอะค่ะถ้าเราทำสิ่งที่ตัวเองไม่มีความสุขแล้วเราจะมีความสุขได้ยังไงถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะให้โฟกัสที่สิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะคะ ทำอะไรที่มันดีกับตัวเองค่ะอ่อนโยนกับตัวเองหน่อยใจดีกับตัวเองหน่อยนะคะถ้าอยากพักผ่อนก็พักผ่อนได้ค่ะอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวนะคะแล้วก็ดูแลบริหารการเงินของตัวเองให้ดีเท่านั้นเองอะค่ะคุณสามารถที่จะมีความสุขไปได้แล้วก็มีการเงินที่มั่นคงไปด้วยกันได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็เคร่งเครียดอะไรแบบนี้ค่ะสามารถที่จะมีความสุขแล้วก็มีการเงินที่มั่งคั่งไปด้วยกันได้ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ ดวงรายเดือนนะคะของชาวราศีกรกฎค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะไพ่ก็ได้บอกอะไรเราหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะคะในเดือนนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะถ้าชอบก็เป็นกำลังใจให้mimithetarotด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างกันนะคะแล้วก็ วันนี้แบบ เมื่อก่อนเนี่ย ยังจำได้เลยนะคะว่า ตอนที่ยอดซับเนี่ยไม่ถึง10อะค่ะแล้วก็เหมือนลุ้นว่าแบบโอ๊ยถึง10ซับแล้วอะไรแบบนี้ค่ะแต่ทุกวันนี้ก็คือ 1,800 แล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้mimithetarotค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ทุกคนอยู่เคียงข้างกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะก็คือดวงความรักค่ะของชาวราศีกรกฎนะคะประจำเดือนธันวาคมค่ะก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ คนที่ สามารถดูได้ทุกสถานะเลยนะคะทุกคนทั้งคนโสดคนมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะเจอกันนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนธันวาคมนี้ค่ะขอให้เป็นเดือนของทุกคนนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ